ฮะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถืออีกแล้วครับ
ปลาหยังปลาหยัง
อีกแล้วไปหยังน้อยคือของ
ฮึ
ติดบ่
ฮึใช่ล่ะ ฮึ โอ้โห
โอ้ ใหญ่ตัวครับนี่
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
เด้อเด้อ
เดี๋ยวฟังเบ็ดกันเด้อครับ
ตัวใหญ่เบิ่ง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เห็นแต่หัวกูรูอยู่ครับ
โอ้ สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับผม มื้อนี้สิพาออกมายามเบ็ดครับพี่น้อง มาใส่เบ็ด ผมมาใส่เบ็ดเหยื่อปลาหมึกไว้ครับใส่เงาลงไปพูนนะครับผม หน้าลูกอ่ำ ว่าสิได้จักปนจักแกงบ่ มาลุ้นยามเบ็ดน้ำกันครับผม
ครับมาลุ้นกันถือบ่ โอ้แดดเป็นได้ปลากินเหยื่อดีครับ
เอาไปเกี่ยวกันง่าย
สอดหมดแล้วเต้น บ่ทันฮอด ถือบ่บ่ถือตัวนี้
บ่ถือครับอันนี้จะกู้เขาเมื่อเลยครับ ว่าลองใส่เบิ่ง หนึ่งหลังผ่านไปผมว่าสำเร็จอยู่ แต่ช่วง แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ใส่เบ็ดนี่ บ่ค่อยอยากหมานปานใดครับจักเป็นหยัง มือตกจักหน่อย เอามาลุ้นน้ำกันเด้อครับถือบ่ แต่ว่าเบ็ดก็สิใส่ห่างจักหน่อยครับเพราะน้ำมันอยากหน่อยแล้ว ใส่นอกเบ็ดบาดลงมองเบ็ดแล้ว
หลังนี้ นิมนต์
อยากย่างกายในเบ็ดขั้นหน่อยแล้วนี่โอ้ยมันมีปลาเลยวะปลาลงหนองหมดแล้ว
ปลาลงล่างเบิดแล้วจัก
ปลาหมึกยังคือเก่าครับใส่เหยื่อปลาหมึกแห้งครับนี่ ยังคือเก่าอยู่สองหลัง
จังมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ
โอ้ยคือเก่าอยู่ สามหลังแล้ว
โอ้เขาก็งาม
นี่นี่ถึกแล้วเอาหำ
เอ้าถือแล้วบ่
นี่ดิ นั่นนั่นนั่น
โอ้ถือแล้วตัวครับ
นั่น นั่น
โอ้นะ
ของงาของงานั่น ไงบ่โอ้งามงามเลยโอ้ย
คอ โอ้ โอ้ถือแล้วครับ
โอ้ นี่โอ้กินเลิกแก
ได้หนึ่ง
นี่ครับมาแล้วตัวแรก ตัวแรกแหกมันแล้วบ้าน หลังที่เท่าไหร่หลังที่หกที่เจ็ดยังถือ
หลังที่หก หกหลังพอดี
โอ้ใส่สี่สิบกว่าหลังหนึ่งเหมือน สิได้ปลาพ่อแกงบ่ล่ะ โอ้แต่ว่าเหยื่อปลาหมึกนี่อยากกินเลิกอยู่ ส่วนมากก็สิตาย ไปขังไว้บ่ได้โดน มันคือกินเหยื่อลอย
มันอยากกินเลิกเด้ เวลาปลดนะปลดยากมัน
ครับ ไปลุ้นกันต่อไปเลยครับผม
ได้แล้วหนึ่งตัวแล้วครับ หลายหลังแล้วเนาะ
นี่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 
ฮะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถืออีกแล้วครับ
ปลาหยังปลาหยัง
อีกแล้วไปหยังน้อยคือของ
ฮึ
ติดบ่
ฮึใช่ล่ะ ฮึ โอ้โห
โอ้ ใหญ่ตัวครับนี่
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
เด้อเด้อ
เดี๋ยวฟังเบ็ดกันเด้อครับ
ตัวใหญ่เบิ่ง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เห็นแต่หัวกูรูอยู่ครับ
โอ้โหโอ้
โอ้
โหของยาของยาโอ้ สุดยอดเลยครับบาทนี้สุดยอดเลยตัวนี้ โอ้งามๆเลยครับกินมินมินตัวนี้
ออกง่ายเลย
นี่โอ้ย ตัวนี้สวยงามครับผม แต้มที่สองสวยงามเลย อ่ะ มีกำลังใจแล้วบาทที่นี่
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
โอ้ ความปลาข้อหน่อยบ่แม่นตัวนี้ งามๆเลยครับ นี่
ก็มันมิลนึงเนาะ
เกาะมินครับตัวนี้ เกือบมันหลุด ผมมาใส่ถิ่มไว้แล้วบัดนี้ก็ เลยเข่าเมื่อเลยครับ มันคือมากู้เอาเลย
แดดเป็นได้กินดี
ปกติแดดนี่ยามสองรอบสิพอดี เอาแล้วเอาแล้วบาด โอ้ยเทศอยากลงเบ็ด ได้สองตัวสิเลี้ยวเลยบ่ครับ บ่มีปลากินครับนี่
เบ็ดยัง
อืมบ่ได้ใส่บ่เนาะบาดก็บ่เห็นคันเบ็ด ว่ามันใส่ไว้อยู่บ่ มันเป็นแปลนอยู่
อืม บ่มีคูณ
ว่าบ่ได้ใส่
เบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วครับเพิ่น ยังบ่หลายปานใดละ
อืมได้สองตัวนี่บ่ เขาเพิ่นสั้นตบลบอยู่บ้าน มันน้ำหลายโพดบ่เลยบ่ค่อยกิน
เขาก็สูงพี่น้อง เขาหน้าห้อมเพิ่นก็ล่มแล้ว ถือล่ม ลมมากก็ เขาเริ่มล่มแล้ว
ยลม ลมมาเพิ่นจะปากแตกหลุดเด้เนาะ ปากเริ่มแห้งแล้วลมมือเดียวนึง
ลมหนาวมากจักหน่อยล่ะพี่น้องเอ้ย มาเช้าก็เป็นโฮมสิเย็นๆแหละ
โอ้ยมาลุ้นกัน เบ็ดสีเบิดแล้วพี่น้องเหลือสองตัวนี่ล่ะเบิ่งทรง เหลือหลังหนึ่งบ่ โอ้ยหนูบ่ แม่นบ่
ทางน้ำฮอดน้ำ ไหลซึ
โอ้คือบ่หมานเนาะบาด มันเว้นครับ เนี่ยปลาหมึกแห้งหลังสุดท้าย บ่ถือครับผม
เป็นได้สองตัวนั่นแหละคือ
ได้สองตัวครับโอ้สีแรกๆคือสีคือคือ มาถ่ายๆมาบ่ถือเลยบาดทีนี้ นี่ครับปลาก็ได้ สองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งงามอยู่อ้อแห้งแล้ว ลืมใส่น้ำ โอ้บ่หมานครับพี่น้อง หากินแนวไหมบาดนี่เลยครับ ตัวงามอยู่เด้อครับปลา
ครับปลาตัวใหญ่อยู่
ตัวนึงก็ไข่เนี่ยอยู่ ครับตัวนี้อ้วนอยู่พอได้อยู่ได้กินครับพอได้แกง ครับนี่นะครับอีสานบ้านเฮาหาพอได้อยู่ได้กินครับผม มือหมานกับหมานมือได้หน่อยก็หน่อยครับผม สำหรับคลิปยามเบ็ดมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผมมนตรีน้อยร้อยโลครับพาน้ำมือเก่าแล้วครับผม ไปหาอยู่หากินเรื่อยๆครับผม ตามวิถีอีสานบ้านเฮาล่ะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เลาะเบิ่งใส่บ่วงอีกว่าเฮา